สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ ระหว่างทีม High Pass Expressway ของน้องโมเมธนชาสุขสด กับทีมจองกวนจังเรสปาร์คสโมสรต้นสังกัดของเมกาวตีค่ะทุกคน วันนี้ต้องบอกเลยว่า แม้ว่าทาง High Pass Expressway จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะ แล้วก็แพ้ไปแบบ 3-1 เซตนะ แต่สกอร์ค่ะ สกอร์ไม่ได้ห่างเลยค่ะทุกคน สกอร์ทั้งหมดก็คือ 25-23 25-23 20-25 และ 25-21 ค่ะ ในช่วงเซตที่ 1 กับเซตที่ 2 เนี่ย High Pass Expressway มีคะแนนห่างจากจองกวนจังเรสปาร์คเพียง 2 แต้มเท่านั้นเองค่ะทุกคน ส่วนเซตที่ 3 ที่ทาง High Pass Expressway เอาชนะได้เนี่ย มีคะแนนห่างกันถึง 5 แต้ม แล้วก็เซตที่ 4 ที่ทาง High Pass แพ้ให้กับจองกวนจังเรสปาร์คเนี่ยก็มีคะแนนห่างกัน 4 แต้มค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ เกมการแข่งขันก็เป็นไปอย่างสนุกสุดมันเลยทีเดียว ถามว่าทีม High Pass Expressway เล่นไม่ดีหรอ ทำไมถึงแพ้ อันนี้ต้องขอแย้งแทนเลยนะคะ ว่าไม่ใช่เล่นไม่ดีค่ะ ทุกคนก็เต็มที่กันมากๆนะคะ บูเคริกทำคะแนนได้สูงมากๆนะ วันนี้บูเคริกทำไปคนเดียวก็ 30 กว่าแต้มเลยนะทุกคน ส่วนทางน้องโมเมธนชาสุขสดก็ทำไปถึง 15 แต้ม แบยุนนาก็ทำไป 14 แต้มค่ะแต่ก็เป็นทางจองกวนจังเรสปาร์คที่ระบบทีมเขาดีกว่า เหนียวแน่นกว่า แล้วก็มีความเด็ดขาดในการทำแต้มนั่นเองนะคะ วันนี้เมกาวตีคว้า MVP ของรายการการแข่งขันนัดนี้ไปนะ วันนี้เมกาวตีก็ทำไปทั้งหมด 22 แต้มค่ะ ถือว่าทำคะแนนได้มากเลยทีเดียวนะ ส่วนเจียโจวาน่ามิลาน่าทำไป 23 แต้ม แล้วก็ลีโซยังทำไป 16 แต้มค่ะเกมการบุกของทาง High Pass Expressway นะคะ วันนี้ต้องยอมรับว่าโค้ชไว้ใจน้องโมเมธนชาค่ะ ให้ลงมาเป็นตัวจริงตั้งแต่เซตแรกนะสำหรับน้องโมเมธนชาผลงานของน้องดีมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับบอลแรกแต่สังเกตเห็นว่ามีการพัฒนาดีมากยิ่งขึ้นรับบอลแรกได้เนียนตาค่ะ เข้าจุด setter zone ค่ะ ส่วนเกมบุกของน้องโมเมธนชาสุขสดเป็นรองก็แค่บูคิริกเท่านั้นเองนะคะ แน่นอนว่าบูคิริกเนี่ยมีความเด็ดขาดแล้วก็แม่นยำมากกว่านะ แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยก็ยังสู้โมเมไม่ได้นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ จากเกมการบุกของโมเมเนี่ยอาจจะมีพลาดบ้างหรือบางทีเนี่ยตบไปแล้วฝั่งตรงข้ามก็คือจองกวนจังเรสปาร์คเขา defense เขารับได้บ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามโมเมก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็พยายามรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ต้องยกให้จองกวนจังเรสปาร์คจริงๆค่ะ เขาเหนียวแน่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกมรับแล้วก็เกมรุก เราจะเห็นความเด็ดขาดของเมกาวตี เห็นความเด็ดขาดของเจียโจวาน่ามิลาน่าแล้วก็ลีโซยังค่ะ รวมไปถึงตัว MB ด้วยนะที่ช่วยเพื่อนทำแต้มได้ดีเลยทีเดียว จนสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาพูดเลยนะคะว่าในทีมจองกวนจังเรสปาร์คมีสามเหลี่ยมที่น่ากลัวนะ สามเหลี่ยมที่เขาพูดถึงนั่นก็คือลีโซยัง เมกาวตี แล้วก็เจียโจนามิลาน่านั่นเองค่ะ ซึ่ง 3 คนนี้เนี่ยช่วยทีมทำเกมรุกได้อย่างเด็ดขาดเลยนะลีโซยังเขาก็มีประสบการณ์เยอะค่ะทุกคน ส่วนเมกาวตีอย่างที่ทราบกันดี เธอตีหนักตีแรง เจียโจวนามิลาน่าเธอก็ตีหนักตีแรงเช่นเดียวกันสำหรับทีม High Pass Expressway นะคะก็มีบูเคริก มีน้องโมเมธนชาสุขสด แล้วก็มีแบยุนนานะที่ช่วยกันทำแต้มให้กับทีมค่ะ ในเกมการแข่งขันครั้งนี้ผลงานส่วนตัวของน้องโมเมธนชาสุขสดนะคะต่ายมองว่าเกมรับดีเกมรุกก็ถือว่าดีอย่างที่ได้บอกไปนะ แต่บางครั้งอาจจะมีพลาดในบางจุดคือตีออกไปเอง หรือบางทีเนี่ยเวลาตีไปแล้วเนี่ยบอลมันไม่ตายนะ โมเมอาจจะต้องปรับในจุดนี้เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะคะทุกคน ในเซตที่ 1 นะคะ สกอร์เริ่มต้นมาเนี่ยทาง High Pass Expressway นั้นดูดีเลยนะ ขึ้นนำค่ะ แต่หลังจากพักเบรกทางเทคนิค ตอนที่สกอร์ไปแตะ 8 คะแนนเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นทางจองกวนจังเรสปาร์คที่เขาสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมไปทางเขาได้ค่ะแล้วก็เพิ่มช่องว่างระหว่างแต้มไปเรื่อยๆ ทาง High Pass Expressway ก็พยายามที่จะทำแต้มไล่มา แต่ก็ตามไม่ทันค่ะ คะแนนเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณ 4-5 คะแนนเลยทีเดียวนะ แต่ High Pass Expressway ก็พยายามที่จะทำแต้มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึง 24-22 ค่ะแล้วทาง High Pass Expressway ก็ขึ้นเป็น 23 คะแนนได้ช่วงจังหวะนี้เนี่ยลุ้นมากๆเลยนะคะ ว่าจะสามารถดิวได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายก็เป็นเจียโจวนามิลาน่าที่ทำแต้มสุดท้ายแต้มที่ 25 ในช่วงเซตที่ 1 พาทีมจองกวนจังเรสปาร์คชนะไปก่อนค่ะ พอเข้าสู่เซตที่ 2 นะคะทาง High Pass Expressway มีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของเกมบล็อกค่ะทุกคน เซตนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าผู้เล่นในทีม High Pass Expressway ช่วยกันบล็อกดีมากๆเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถที่จะล้มจองกวนจังเรสปาร์คได้ค่ะ สุดท้ายก็เป็นเรสปาร์คนะคะที่สามารถเอาชนะไปโดยที่เจียโจวาน่ามิลาน่าเป็นคนปิดเซตให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะมาเข้าสู่เซตที่ 3 กันต่อนะคะ ทีแรกก็แอบถอดใจไปแล้ว นึกว่า High Pass Expressway จะแพ้ให้กับจองกวนจังเรสปาร์ค 3-0 เซต แต่สุดท้ายค่ะ เป็นทาง High Pass ที่ลุกขึ้นมา ฮึดสู้ขึ้นมานะคะ อัตราการโจมตีสำเร็จก็สูงมากขึ้นด้วยในช่วงเซตที่ 3 นี้ และทำคะแนนหนีห่างเลยนะคะ ห่างกันหลายแต้มด้วย ตอนแรกเนี่ยมาเสมอกันอยู่ที่ 4-4 ค่ะ แล้วแบยูนาก็ลงมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟติดต่อกันเนี่ย 3-4 ลูกเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทำให้คะแนนของทาง High Pass Expressway กระโดดไปเป็น 8 แต้ม จองกวนจังเรสปาร์คยังอยู่ 4 แต้มอยู่เลย ห่างกัน 4 คะแนนเลยนะคะ หลังจากนั้นจองกวนจังเรสปาร์คก็พยายามทำแต้มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ทาง High Pass ก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆ ห่างเป็น 13-11 ค่ะ ถัดมาจากนั้นก็ห่างเป็น 16-11 โอ้โห ห่างกัน 5 แต้มเลยค่ะทุกคน ก็เลยมั่นใจว่ายังไงซะ High Pass Expressway ก็ต้องเอาชนะในเซตนี้ได้ และในที่สุด High Pass ก็ขึ้นไปแตะ 20 ก่อนนะคะ แล้วพอตอนที่แตะ 20 เนี่ยก็เริ่มมีความเสียวๆเหมือนกัน เพราะว่าหลังๆเนี่ยจองกวนจังเรสปาร์ก็เริ่มทำแต้มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม High Pass ก็ยังเอาอยู่ค่ะ และสามารถเอาชนะเรสปาร์คไปได้ด้วยสกอร์ 25-20 นั่นเองนะคะ เข้าสู่เซตที่ 4 ค่ะ ด้วยความหวังที่มีว่า High Pass จะเอาชนะจองกวนจังเรสปาร์คได้ จะได้ไปสู้กันต่อในเซตที่ 5 แต่ปรากฏว่าในช่วงเซตที่ 4 เนี่ย โอ้โห จองกวนจังเรสปาร์คเขามาดีตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ ขึ้นนำก่อนเลย 2-0 แต้มนะคะ การทำแต้มของจองโฮยองเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เกมรุกของเขาเนี่ยเหนียวแน่นจริงๆ เด็ดขาดจริงๆค่ะทุกคน และหลังจากนั้นค่ะทาง High Pass Expressway ก็ทำแต้มขึ้นมาเรื่อยๆ จนมีช่วงที่นำจองกวนจังเรสปาร์คด้วยนะคะต่ายนั่งดูก็มีความหวังว่า High Pass เนี่ยจะสามารถเอาชนะ Red Spark ได้ในช่วงเซตที่ 4 นี้ แล้วในที่สุดคะแนนเนี่ยมาเสมอกันอยู่ที่ 13-13 ค่ะ หลังจากนั้นก็มาเสมอกันอยู่ที่ 17-17 อีก แล้วก็เป็นทางจองกวนจังเรสปาร์คที่เขาขึ้นไปแตะ 20 ก่อนนะคะ Red Spark 20 High Pass Expressway 18 แล้วในที่สุด High Pass ก็ฮึดสู้ค่ะ ลุกขึ้นมาเสมอกันอยู่ที่ 20-20 ลุ้นมากๆเลยนะทุกคนว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่ามันสูสีกันมากๆจริงๆ และสุดท้ายด้วยความเด็ดขาดของ Red Spark ค่ะ เขาก็เอาชนะ High Pass Expressway ไปได้นะคะ ด้วยสกอร์ 25-21 นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ จบการแข่งขันไปแล้ววันนี้ High Pass Expressway ไม่ได้สักคะแนนเดียว ส่วนทางจองกวนจัง Red Spark คว้าไป 3 คะแนนเต็มๆค่ะ เราก็มาลุ้นมาเชียร์มาให้กำลังใจน้องโมเมธนชาสุขสดนะคะ ไม่ว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรก็ให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะ น้องจะได้ไม่เครียดด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เล่นวอลเลย์บอลอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ หากต่ายพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ